วันนี้เราก็จะมาสอนทำให้การเขียนใน Minecraft ตัวใหญ่ขึ้นแล้วเป็นเปลี่ยนสีได้ก่อนแรกเราก็ต้องเปิดเซิร์ฟก่อน ก็ แป๊บนึงนะแป๊บนึงก็ให้เราเปิดทำการเปิดเซิร์ฟก่อน นะ แต่เราต้องมี plugin ไม่ต้องมี plugin ก็ได้ แล้วก็เสร็จแล้วให้เข้า Minecraft SP เลย ถ้าเข้า Minecraft อย่างเดียวก็ต้องมี ID แท้นะ เรามาทำการเปิดเซิร์ฟก่อน
เรียนน่ะ ทำให้เสร็จไม่ได้เย็บ ไม่ได้เย็บไอ้นั่นน่ะ นั่นให้เธอเยี่ยมให้เธอเร็วๆเย็บกระเป๋าก่อน ดูจะได้จะทำกระเป๋าได้ไหม
เสร็จแล้วก็เข้าไปเลย โอเคพอเข้ามาก็จะถึงนี้ นี่ตอนแรกเราก็ให้ N ทับ NICK ตามด้วยชื่อของคุณเองก็ชื่อ ปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นตัวใหญ่ นะ ก็ถ้าเราอยากจะให้แบบพิมพ์แล้วมันเป็นตัวใหญ่แบบเป็นสีตัวหนาๆเนี่ย ให้เราพิมพ์ไปว่า ทับ ไม่ต้องทับเขียนไปเลยตัวสีเจ้าสีอะไรก็ได้ปึ๊บ ตามด้วยตึ๊บ L แล้วตามด้วย สวัสดี ครับ ผมมิ
ก็ในไม้นางเนี่ย
นะ ครับ นี่ครับ เห็นไหมก็จะได้แล้วส่วนนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ผมกา